นะครับ เท้ามันสามารถแตะพื้นได้พอแตะพื้นปุ๊บคุณขึ้นมาขี่นะครับ มันจะขี่ง่าย นะฮะคันนี้ บางคนก็ใช้แบบเหมือนพวก touring อ่ะขี่ไป แล้วก็จอดยืนบนรถได้ นะครับ หาบันไดมาก็ให้ยาวๆมาสำหรับใครที่แรงน้อยๆ
You should
จักรยานเสือภูเขาดีอย่างไรและดีกับใครนะครับปลอดภัยใช้งานง่ายนะครับ ขี่ง่ายขึ้นง่ายนะครับเกาะถนนดีนะครับเพราะมีหน้ายางที่กว้าง นะครับ ปลอดภัยมีท่วงท่าในการขี่ที่สบายนะครับไม่ต้องก้มต่ำมากมีดิสเบรกนะครับช่วยลดระยะเบรกได้ดีปลอดภัยแม้ในขณะ พื้นเปียกมือเกียร์ใช้งานง่ายนะครับรวมทุกอย่างไว้ในตำแหน่งเดียวกันเลย มีเฟืองหลายเฟืองนะครับรองรับความสูงชันที่แตกต่างกัน หรือคนที่แรงมากและแรงน้อย สวัสดีครับจากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำจักรยานแบรนด์เยอรมันนะครับ ยี่ห้อ Cube CUBE Q นะครับ เป็นจักรยานเสือภูเขาล้อ 27.5 นิ้วเกียร์ 27 สปีดนะครับ แต่เป็น 27 สปีดที่ใช้ Deore มาเลยนะครับ เดี๋ยวเอาจุดเด่นคันนี้ดีกว่าลักษณะเฟรมถ้าเห็นลักษณะเฟรมนะครับมันจะโค้งลง โค้งลงดียังไงนะครับ สำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มนะครับยังขี่ไม่คล่องเนี่ย นะครับเฟรมที่มันโค้งลงเนี่ย คือ ถ้าสูงไม่มากคนสูงไม่มากเนี่ยเวลาคุณคล่อมเนี่ย นะฮะมันจะมีระยะตรงเนี้ยให้เยอะนะครับคุณสามารถยืนบน พื้นนะครับแล้วบันไดเนี่ยมันจะไม่สูงจากพื้นมากนะครับถ้าเกิดคุณไปยืนข้างบนเนี่ย นะครับ เท้าอ่ะมันสามารถแตะพื้นได้พอแตะพื้นปุ๊บคุณขึ้นมาขี่นะครับ มันจะขี่ง่าย นะคันนี้ บางคนก็ใช้แบบเหมือนพวก touring อ่ะขี่ไป แล้วก็จอดยืนบนรถได้ นะครับ หาบันไดมาก็ให้ยาวๆมาสำหรับใครที่แรงน้อยๆนะครับ แล้วก็บางทีเฟืองเนี่ย เขาจัดมาให้แบบเหมือนพวก เห็นไหมฮะ ใช้ Deore มา Deore มันจะแบบ ขามันยาวอ่ะพอขามันยาวปุ๊บมันจะรองรับเฟืองที่มันใหญ่ๆได้นะครับ ขี่บนที่สูงชันอะไรได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ให้ดิสเบรกมาเป็นเบรกน้ำมันนะฮะ เบรกน้ำมัน เห็นไหมครับ เป็น Shimano นะครับเบรกน้ำมัน คันนี้เป็นเฟรมอัลลอยซ่อนสาย เนี่ยมันจะซ่อนสายตรงนี้ นะครับ ให้จานหน้ามา3ให้จานหน้ามา3นะครับ จานใหญ่ ก็ ขี่ทำความเร็วทั่วไป นะครับจานกลางจานเล็ก เล็กลงไปก็สำหรับ ขึ้นเนินขึ้นภูเขาใช้แรงน้อยๆนะครับ ขนาดหน้ายางเนี่ย 27.5 นะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ยเห็นไหม3 นิ้วนะครับค่อนข้างจะกว้าง เกาะถนนได้ดีนะครับ มีโช้คอัพมาให้ เป็นโช้คอัพน้ำมันนะครับ พร้อมกับรีโมท เห็นรีโมทไหมครับ รีโมทก็คือ อันนี้เป็นปุ่มปลดล็อกอันนี้เป็นปุ่มล็อกนะครับ ล็อก ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ปลดล็อก มันก็จะไป ดันล็อกตรงนี้ นะครับ แล้วคุณกดล็อกปุ๊บตรงนี้มันจะล็อกโช้คมันจะล็อกได้นะครับสำหรับขี่พื้นราบ ทำให้คุณขี่ได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดเจอภูเขาปุ๊บคุณก็ปลดล็อก นะครับปลดล็อก ให้มันยุบได้ นะครับสำหรับ ในพื้นที่ที่ ขรุขระทุรกันดาร มันจะช่วยคุณให้ขี่ได้นุ่มหรือเวลาเข้าโค้งมันจะรับโค้งได้ดี นะครับ จริงๆคันนี้เหมาะกับใครนะครับมันก็เป็น ทรงที่แบบขี่ง่ายอ่ะ ครับ ขี่ง่าย สมัยก่อนก็ทำมาแบบอาจจะเป็นทรงแบบให้แบบ ผู้หญิงขี่แต่จริงๆแบบผู้สูงอายุหรือคนที่แบบต้องการขี่จักรยานสบายๆเนี่ย ก็แนะนำนะครับคันนี้ขี่ง่ายขี่สนุกด้วย นะครับ แล้วก็พวกบันไดมันจะ อยู่ใกล้กับพื้นหน่อยนะครับ มีโช้คอัพขี่สบาย27 สปีดเลย ให้มาเซเวอร์เลยนะฮะ เซเวอร์จริงๆคันนี้ นะครับ ชุดเกียร์นะครับ Shimano Altus เราเฉพาะมือนะตัวตีนส่วนตีนเนี่ยมันเป็น Deore นะครับเพราะต้องการให้เป็นขายาวเบรกเป็น Shimano นะครับเบรกน้ำมันคืออะไรเหมือนเบรกมอเตอร์ไซค์ครับเบรกมอเตอร์ไซค์ นะครับเบรกน้ำมันเนี่ยสมมติ มีนิ้วก้อยนะนิ้วก้อยนิ้วเดียวนะ นิ้วก้อย คุณใช้นิ้วก้อยคุมได้เลยนะครับเวลาคุณวางมือนะครับคราวนี้ผมจะสอนวิธีใช้เยอะหน่อยนะเพราะว่า มันดีไซน์มาผมว่าคนที่เริ่มต้นนะครับ ก็เหมาะเลย นะครับนิ้วโป้งผมนะอันเนี้ยลดความเร็วนะครับ นิ้วชี้ดูนะครับเร่งความเร็วนะครับเร่งไปได้9เกียร์ นะครับลดความเร็ว นะครับลดความเร็วตรงนี้แล้วเบรก ทุกวางมือเนี่ยวางนิ้วโป้งอย่างนี้วางนิ้วชี้ตรงนี้นะครับ นิ้วก้อยนิ้วเดียวคุณก็เอาอยู่ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่า ไว้ล็อกโช้คนะครับ อันเนี้ยกดล็อกนะครับอันนี้กดปลดล็อก นะครับเป็นคนสอนเยอะหน่อยนะครับ บางที่เขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียก cockpit แต่ผมก็จะเนี่ยเอาง่ายๆจะไม่ต้อง ไปจำศัพท์อะไรมากมายนะครับ เนี่ยทุกอย่างมันรวมอยู่ที่มือนะครับ ลดความเร็วเร่งความเร็วเบรกปรับโช้คนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับครบ
เพื่อนๆคนไหนสนใจ มาชมตัวจริงได้ ที่โกดังจักรยาน Nateeb มีจักรยานดีๆให้เลือกมากมาย สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซ้ำจะใช้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และน้องอิ่มเอมจะมารีวิวใหม่นะคะ
นี่ค่ะ